พ่ายรักมาเฟีย ตอนที่ 18 เส้นแบ่งบางๆ Black Falcon Estate ใต้เงาจันทร์ คีรินยืนนิ่งอยู่ริมระเบียงของคฤหาสน์มาเฟียสายลมยามค่ำคืนพัดเบาๆทำให้เส้นผมของเขาปลิวไหวดวงตาคมมองออกไปยังท้องฟ้ากว้างแต่จิตใจกลับสับสน อีวานคาร์ลอสเป็นผู้ชายที่อันตราย และสิ่งที่อันตรายที่สุดคือความรู้สึกที่เขากำลังมีต่ออีกฝ่าย หนีออกไปเหรอเสียงทุ้มดังขึ้นจากด้านหลัง คีรินไม่สะดุ้งแต่กลับถอนหายใจเบาๆแค่ต้องการอากาศ อีวานเดินเข้ามาใกล้มือข้างหนึ่งวางลงบนราวระเบียงขณะที่อีกข้างถือแก้ววิสกี้ฉันก็อยากให้นายอยู่ที่นี่อย่างเต็มใจ คุณคิดว่าผมจะเต็มใจเหรอคีรินหันกลับมาสบตาสีหน้าไร้อารมณ์แต่ในใจเต้นแรง อีวานยิ้มบางก่อนจะโน้มตัวเข้าใกล้อีกไม่นาน นายจะเต็มใจเอง คุณมั่นใจเกินไปแล้ว เพราะฉันรู้ว่าหัวใจนายเริ่มสั่นไหวอีวานกระซิบข้างใบหู คีรินกำหมัดแน่นพยายามกดอารมณ์ตัวเองไม่ให้หวั่นไหวแต่ร่างกายกลับแข็งค้างเมื่อลมหายใจอุ่นร้อนเป่ารดอยู่ข้างใบหู นี่มันไม่ใช่แค่เกมอำนาจอีกต่อไปแต่มันกำลังกลายเป็นบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น โปรดติดตามตอนต่อไป พ่ายรักมาเฟีย ตอนที่ 19 ข้ามเส้น Black Falcon Estate ห้องทำงานของอีวาน เสียงเอกสารถูกปิดลงคีรินเงยหน้าขึ้นจากกองเอกสารที่อีวานให้เขาตรวจสอบมันเป็นเอกสารเกี่ยวกับธุรกิจของ Black Falcon ส่วนหนึ่งที่ถูกทำให้ดูถูกกฎหมาย ทำไมต้องให้ผมดูพวกนี้คีรินถามเสียงเรียบ อีวานเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ดวงตาสีอำพันจับจ้องเขานิ่ง เพราะฉันอยากให้นายเข้าใจว่าโลกของฉันมันไม่ได้ดำมืดไปทั้งหมด แต่คุณก็ยังเป็นมาเฟีย อีวานหัวเราะเบาๆแล้วนายล่ะคิดว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของตัวเองสะอาดบริสุทธิ์จริงๆเหรอ คำพูดนั้นทำให้คีรินชะงักเขาไม่ใช่คนโง่โลกของธุรกิจเต็มไปด้วยการเล่นเกมแม้ว่า เขาจะพยายามทำทุกอย่างให้ถูกต้องที่สุดแต่ก็รู้ดีว่าอุตสาหกรรมนี้มีเบื้องหลังที่ซับซ้อน อย่างน้อยผมก็ไม่ได้ใช้ความรุนแรง จริงเหรออีวานโน้มตัวเข้ามาใกล้ หรือนายแค่ให้คนอื่นทำแทน คีรินกำมือแน่นเขาเกลียดที่อีกฝ่ายอ่านเขาออกขนาดนี้ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อถกเถียงเรื่องศีลธรรมคีรินพยายามเปลี่ยนเรื่องผมแค่ต้องการกลับไปใช้ชีวิตของตัวเอง แต่นายข้ามเส้นมาแล้วอีวานพูดเสียงเรียบมือใหญ่เอื้อมไปแตะปลายนิ้วของคีรินเบาๆสัมผัสนั้นร้อนราวกับไฟคีรินสะบัดมือออกทันทีดวงตาวาววับราวกับกำลังเตือนอีกฝ่ายว่าอย่าก้าวล้ำอย่าเล่นกับผม อีวานหัวเราะในลำคอฉันไม่ได้เล่นและนายก็รู้ดี บรรยากาศในห้องตึงเครียดคีรินลุกขึ้นยืนตั้งใจจะเดินออกไปแต่เสียงของอีวานทำให้เขาหยุดชะงัก นายกำลังเปลี่ยนไปคีริน คีรินเม้มปากแน่นก่อนจะเดินออกจากห้องไปโดยไม่ตอบอะไร เขารู้ดีว่าตัวเองกำลังข้ามเส้นบางๆระหว่างเกลียดกับหลงไหลไปแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไป พ่ายรักมาเฟีย ตอนที่ 20 ใกล้เกินไป คีรินนั่งอยู่ในรถยนต์คันหรูของตัวเองดวงตาจ้องมองวิวด้านนอกที่ไหลผ่านไปอย่างรวดเร็วความคิดในหัววุ่นวายไปหมดตั้งแต่เดินออกมาจากคฤหาสน์ของอีวาน เขารู้ดีว่าการเข้าไปพัวพันกับ Black Falcon มันอันตรายแค่ไหนแต่ที่เขาไม่เข้าใจคือทำไมเขาถึงยังปล่อยตัวเอง ให้ถลำลึกลงไปเรื่อยๆเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นขัดจังหวะความคิด ตะวันโทรเข้า ว่าไงคีรินกดรับสาย นายหายไปไหนมา ฉันพยายามติดต่อหลายครั้งแล้ว น้ำเสียงของตะวันเต็มไปด้วยความกังวล ฉันแค่มีธุระ เกี่ยวกับ Black Falcon ใช่ไหม คีรินเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจนายรู้คำตอบอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง โทษไว้คี นายกำลังทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตราย ฉันรับมือได้ นายแน่ใจเหรอคนอย่างอีวานคาร์ลอสไม่เคยปล่อยให้ใครที่เขาสนใจหลุดมือไปได้ คำพูดของตะวันทำให้หัวใจคีรินกระตุกเขาไม่เคยคิดว่าอีวานสนใจเขาในความหมายอื่น แต่ทุกอย่างที่อีวานทำสายตาคู่นั้น คำพูดที่คล้ายหยอกล้อแต่แฝงไปด้วยความจริง เขากำลังคิดบ้าอะไรอยู่ ฉันจัดการเองได้คีรินตอบเสียงเรียบก่อนจะกดวางสาย Black Falcon Estate ค่ำวันเดียวกัน อีวานยืนอยู่ที่ระเบียงห้องทำงานดวงตาสีอำพันจับจ้องไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืนเขารู้ว่าคีรินกำลังพยายามตีตัวออกห่าง แต่ปฏิกิริยาของอีกฝ่ายบอกเขาทุกอย่าง หนีฉันไม่ได้หรอกคีรินอีวานพึมพำกับตัวเองก่อนจะกระตุกยิ้มมุมปาก เกมนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น โปรดติดตามตอนต่อไป